ต่อไปนี้จะเป็นคาถาชิน,นบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจาย์โตพมมะหลังสีแห่งวัดละคังโกสิตารามชะยาสนาะตาพุทธาเชตวามารลังสวาหานังจะตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุณลาสภา ตันหังกะลาทะโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิธิตาไมหังมัตเถเกเตมุนิสลาสีเสปฏิธิโตไมหังพุทโธธร,รมโมทวิโลจนเนสังโคปฏิธิโตไมหังอุเรสัพพะคุนากาโล ฮาทะเยเมอนุร oh ah ุธโธสารีป Mont ุตโตจัท ah ักค ah ิเนโกนทันโยปิท so ิพภาคัสมิงโมคคันลาโนจะวามะเกทักคิเนสัวะเนไมหังอาสุงอานันทะราหุรากัสปโจะมานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสะโตปิตปิภาคัสมิงสุริโยวะปะังการโนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวกุมาระก,กัสโปเถโลมะเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุนากะโลปุนโนอังคุริมาโลจะ อุปารีนันทะสีวรีเถลาปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชินวันโตชิโนระสาชะรันตาสีละเตเชนะอังคังเคสุสันธิตา ละตานังปุระโตอาสิทกักคินเนเมตสุตตะกังทัชชักังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุริมาละกังขันธโมระปริตตัญจอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการสันธิตาชินานานาภระสังยุตตา สัตตาการะรังกตาวาตปิตาธิสัญชาตาภาหิล an ัชชัตถุปัททวาอเสสาวินยังยันตุอนันตะชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชาระมัชฉมหิตวิหรันตังมะีีตะเล สัทาปาเรนตุมังสัพเพเตมะหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัตถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธธรรมานุภาวะปาริโต จารามิชินปันชะเรตีคำแปลพระคาถาชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพมะลังสีแห่งวัดละคังโคสิตารามพระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลายผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยยบันลัง ทรงพิชิตพระยามาลาธิราชผู้พังพร้อมด้วยเสนาราชภาหณนะแล้วสเสวยอมตะลดคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกขมียี่สิบแปดพระองค์คือพระผู้ทรงพระนามว่าตันหังกรเป็นอาทิ พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้นข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเสียงกล้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศรีรษะพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสองพระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อกพระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวาพระโมกคันลาอยู่เบื้องซ้ายพระอัญญาโกนทัญญะอยู่เบื้องหลังพระอานนท์กับพระลาหุนอยู่หูฝาพระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้ายพระมุนีผู้ประเสริฐคือพระโสพีตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ ดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดล่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังพระเถระกุมาลกัดสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษมีวาทะอันวิจิตไพราะอยู่ปากเป็นประจำพระปุณณนะพระอังคุริมานพระอุบาลีพระนันทะ และพระศีวลีพระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกัแจจจุนเจิมที่หน้าผากส่วนพระอาศีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงคุณชัยแต่ละองค์ล้วนลุ่งเลืองไพโรดด้วยเดชแห่งศีล ให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้าพระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวาพระอังคุริมาละปริศอยู่เบื้องซ้ายพระทะชัชคสูตรอยู่เบื้องหลังพระขันธปริศพระโมระปริศและพระอาตานาติยสูตรเป็นเครื่องกลางกั้นดุดหลังคาอยู่บนนภากาศ อันหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลายนอกที่กล่าวมาแล้วนี้ผู้ประกอบด้วยกำลังนานา,นาชนิดมีศีลาธิคุณอันมั่นคงคือสัตตรระปาการเป็นอาภรมาตั้งแวดล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้นด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตะชินเจ้า ไม่ว่าจะกระทำกิจการใดๆเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกงร้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอโรคาอุปัฏฐะวทุกทั้งหลายภายนอกและภายในอันเกิดแต่โลกล้ายคือโลกลมและโลกดีเป็นต้นเป็นสมุทฐาน จงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้นจงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นทำกลางพระชินบัญชรข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกป้องรักษาภายในเป็นอันดีชนี้ ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งพระสัทธรรมจึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัตถวันตรายใดๆด้วยอานุภาพแห่งพระชินะพุทธเจ้าชนะฆ่าศึกัตรูด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติ และรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิลันเทิน